สำนักงานทูตเกษตรสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยหรือ USDA เปิดตัวสมาพันธ์ส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรชนพื้นเมืองอเมริกันครั้งแรกในประเทศไทย ในงาน ไทเฟล็ก เอดูกา เอเชีย
I A C is here to build relationships with our Thai brothers and sisters. We are here to share our culture and also learn about Thai culture and create partnerships and distribution opportunities for bilateral trade. We also are here representing many of our indigenous grains that are responsibly, sustainably, and regeneratively harvested and farmed.
อยากจะเชิญผู้นำเข้าหรือว่าห้างต่างๆนะคะที่สนใจจะนำสินค้าที่เป็น high value ก็คือเป็นสินค้าพรีเมียมนะคะมาชมว่าเรามีอะไรบ้าง เพื่อจะได้สามารถที่จะนำเข้าและส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะให้กับผู้บริโภคคนไทย